Salywee Candy นีออนไม้แบตที่โดดเด่นที่สุดในสนาม ไม่โดดเด่นได้ไงก็ดูสีไม้ของเขาดิครับผมเหลืองนีออนสะท้อนแสงจี๊ดจ๊าดแสบตาเหลือเกินเด่นสุดในคอร์ตวันก่อนเนี่ยผมไปตีก๊วนมาแค่หยิบไม้นี้ออกมาจากกระเป๋าที่คนมาลุมกันเพียบเลยอยากจะรู้กันเหลือเกินว่านี่มันคือไม้แบรนด์อะไรทำไมสีมันสวยขนาดนี้ Candy ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสเปคไม้น้ำหนัก 4U ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเป็น 4U ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะทุกคนจากที่เคยลองใช้งานไม้ 4U มาตัวนี้ผมให้เป็นไม้ 4U ที่หนักที่สุดเลย feeling มันก็จะมีความหนักๆแท่งๆแน่นๆนะครับผมใครที่มีพลังมี power ในการตบตัวเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน แล้วก็จุดเด่นนะครับผมของทางแบรนด์ Salywee เลยนั่นก็คือเรื่องวัสดุตัวเฟรมและตัวก้านของเขารองรับต่อการกระแทกและทนทานมากๆนะครับผมมีความยืดหยุ่นที่สูงมากๆและสำหรับงานสีของเขานะครับผมต้องขอบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นคนที่ซุ่มซ่ามชอบเอาไม้ตักลูกนะครับผมและตักผิดพลาดตรงหัวไม้เป็นรอยครับผมเนี่ยบอกเลยว่าหมดปัญหาแน่นอน ไม่ว่าจะกระแทกกี่ครั้งยังไงนะครับผมตัวเนี่ยเรื่องของงานสีเนี่ยไม่มีรอยแน่นอน ส่วน feeling ในการใช้งานนะครับผมตีแล้วจะรู้สึกยังไงรอติดตามคลิปหน้า